โรลลิ่งโพนี่
สวัสดีครับ ผม jacktsu Rolling Pony นะครับผม วันนี้เรากลับมากับรายการวัยรุ่นสร้างตัว อี พี ที่ สี่แล้วนะฮะ
สี่
เราเคยทำคลิปเป็นคนขับ Grab มาแล้วนะครับผม ครั้งนี้แล้วก็จะมาทำวิธีการเข้า Foodpanda บ้างนะครับผม เชื่อว่าหลายๆคนที่อ่าอยากลองขับเป็นไรเดอร์ขับส่งอาหารนะฮะ น่าจะอยากรู้เรื่องของการขับ Foodpanda เช่นกันนะครับผม ครั้งนี้เราก็เลยอ่าได้นัดสัมภาษณ์นะฮะ คนที่เขาขับ Foodpanda นะฮะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าการขับ Foodpanda เป็นยังไงเนาะ งั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
สำหรับคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้พาทุกคนมารู้จักกับอาชีพช่างยนต์ ส่วนสำหรับ อี พี นี้เราจะพามารู้จักอาชีพขับ Foodpanda ค่ะ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าสวนละลมบุรีรัมย์นะก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะฮะก็มีคนแบบอ่าเดินจ็อกกิ้งออกกำลังกายกันเพลินๆนะครับผมอ่าแล้วตอนนี้เราก็เจอพี่เขาแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปทักทายเขาก่อน
ไป
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอ่าพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมชื่อธีรวัฒน์นิโรธลำครับผม
อ่าชื่อเล่นชื่อ
ชื่อพันธ์ครับผม
เป็นหนึ่งในไรเดอร์ที่ขับ Foodpanda นะฮะอ่าต้องถามพี่พันธ์ก่อนนะครับว่าตอนนี้พี่พันธ์เนี่ยขับ Foodpanda เนี่ยมาได้นานขนาดไหนแล้วครับ
อ่าก็ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือน
สาม
ก่อนหน้านี้พี่พันธ์ทำอาชีพอะไรครับ
อ่าเป็นช่างไฟฟ้าประจำโรงแรมครับ
อ๋อของที่บุรีรัมย์ไหมฮะ
ของที่โรงแรมเพนินซูล่านู่นครับที่ที่กรุงเทพโรงแรมห้าดาวครับ
เพนนินซูล่าโอ้
อ๋อ
โรงแรมห้าดาวอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่ครับ
แปลว่าต้องเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งถึงกลับมาอยู่ที่บุรีรัมย์หรือเปล่าฮะ
อ่าใช่ก็มีวิกฤตโควิดครับผม
หลังจากตอนที่เกิดโควิดปุ๊บเขาให้ไปทำที่อื่นต่ออีกทีหนึ่ง
ใช่ เอ่อแขกเขิกอะไรเงี้ยไม่ไม่มีพักที่โรงแรมก็เลยต้องกลับมาบ้านครับ
เขาเลยแบบว่าเออให้ให้พักก่อนก็เลยเราก็เลยกลับมาบ้านบุรีรัมย์
อ๋อ
ใช่ครับ ตรงเนี้ยมันไม่มันไม่ fix ครับผมมันอยู่ที่เราเราวิ่งนะครับ
อ๋ออยู่ที่เราวิ่งเราไม่ได้ fix ว่าเป็นเงินเดือนใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ฮะ
เอ๊ะคือ
ทางทาง foodpanda
อ๋อ
จะสัปดาห์หนึ่งจะจะเงินเงินรายได้จะเข้ามาครั้งหนึ่งเข้าทุกวันจันทร์
อ๋อ
อ๋อเข้าเป็นรายสัปดาห์
ใช่ครับก็สี่ครั้งเดือนหนึ่งก็สี่ครั้ง
ตอนแรกผมเคยได้ยินว่า Foodpanda เขาให้เป็นเงินเดือนแต่ไม่ใช่เนาะ
อืมไม่ไม่
หรือว่ามันแล้วแต่คน
ไม่ใช่ครับถ้าเป็นไรเดอร์เนี่ยจะเป็นประมาณนี้
อ๋อ
กำหนดครับบริษัทจะจะกำหนดเป็นเป็นกะนะครับ
อ๋อมีกำหนดเหมือนกัน อ๋อของ
อ๋อต้อง
อ่า
Foodpanda เป็นเป็นกะ
เข้าตามกะ
ใช่ครับจะมีจะมีทั้งหมดสองกะครับอ่าครับผมกะเช้าแปดโมงแปดโมงก็เลิกอ่าบ่ายโมงสิบห้าแล้วก็แปดโมงเลิกเที่ยงสิบห้าอันนี้กะกะหนึ่งครับจะมีสองเวลาแล้วก็เว้นไปสี่ชั่วโมง
อืมเป็นกะเช้ากับกะ มีหลายกะแบบหลายแบบมากเหมือนกันอ๋อมีสองกะให้
มีมีสองกะให้เลือก
ให้เราเลือกได้เนาะ
เลือกแล้วก็จะมีเลือก
ใช่ครับถ้าถ้าเลือกได้นี่จะเป็นจะเป็นไรเดอร์ batch จะแบ่งเป็น batch นะครับ batch หนึ่ง batch สองเนี่ยฮะ
แบตนี่หมายความว่าไงนะครับแบต
แต่ได้ batch หนึ่งนี่คือชั่วโมงที่เขาวิ่งอะครับมันมันมากแบบเป็นเลเวลขึ้นไป
อ๋อ อ๋
อืมอืม
ครับถ้าถ้าอย่างเข้าใหม่น้องๆที่เข้าใหม่อย่างผมเข้าใหม่ผมเข้า
อ
batch หกนะครับแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆมีหกนะครับเข้าใหม่
โอ้มันมี แบตมันมีทั้งหมดกี่แบตนะฮะ คือหกจนถึงหนึ่ง
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ badge เท่าไหร่ฮะ
อ๋อ
แบบหนึ่งครับตอนนี้
อ๋อ badge หนึ่งก็คืออันดับ
อ๋อมาเป็นชำนาญแล้ว
อันดับต้นแล้ว
ชำนาญแล้ว
ขั้นของ badge เนี่ยการันตีในเรื่องอะไรครับ
แบบการันตีเรื่องค่าเที่ยวครับ
อ่าสรุปก็คือเรื่อง badge เนี่ยมันจะส่งผลต่อ
ต่อค่าจำนวน
ค่าของเงิน
ค่าค่าจ้าง
ค่าเที่ยว
แต่ละเที่ยว
ต่อละเที่ยว
ค่าเที่ยว
อ่า
อ๋อถ้ายิ่งใกล้เลขหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยค่าเงินก็จะสูงที่สุด
ใช่
ใช่ครับ
อ่า
อ๋อถ้าเราพูดถึงเรื่องเรื่องเที่ยวหนึ่งเนี่ยรายได้มันจะอยู่ที่ครั้งละ
ครั้งละ
ประมาณยี่สิบเจ็ด
ใช่
คือ badge หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
สรุปว่า Foodpanda นี่ต้องเข้าตามกะเนาะไม่ใช่อยากเข้าตอนไหนก็เข้าออกตอนไหนก็ออกไม่ได้
ใช่ครับจะไม่เหมือนกันใช่ครับ
ไม่อยากอยากเข้าตอน
อ๋อ
ไม่
ไหนก็ได้
แตกต่างกันครับ เพราะว่าระบบไม่เหมือนกัน
อ๋อ
วันหนึ่งนี้น่าจะประมาณได้กี่เที่ยวครับ
อืมก็สิบขึ้นนะสิบยี่สิบขึ้นนะ
ตกตกเฉลี่ยน่าจะวันประมาณ
อ๋อ
ขั้นต่ำนี่เท่าไหร่
ขั้นต่ำนี้ก็มีสามสามร้อยถึงห้าร้อยอ่ะ
สามร้อย อ๋อ
สามร้อยถึงห้าร้อย
ขั้นต่ำคือสามร้อยอยู่แล้วเนาะ
อืม พีคพีคสุดที่เคยได้
อ่า
สามสิบกว่าเที่ยวมั้ง
สามสิบกว่าเที่ยวก็
อ่า
ก็ประมาณพันหนึ่งอ่ะใช่ได้ไหม
ครับก็เฉียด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 
เฉียดเฉียดพัน
อ่าเฉียดเฉียด
เฉียดเฉียด
เออถ้าถ้าเกิดได้ทุกวันวันละประมาณเฉียดเฉียดพันก็วันเดือนหนึ่งก็ได้เกือบสามหมื่นนะถ้าทำทุกวันเลยนะ
พัน อืม อืม
เออเนาะก็ประมาณนี้พี่พันธุ์เคยเจอแบบว่าเคสที่แบบว่าแปลกๆบ้างไหม
ใช่ แปลกเลยก็คือสุพนัทเหมือนตาเลยครับวันนั้นนักเตะบุรีรัมย์ครับออเดอร์ครับผมก็ไปส่งแล้วก็ไปเจอไปเจอคุณพ่อของสุพนัทแต่ไม่เจอสุพนัทนะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ดีใจครับก็ได้ไปเห็นบ้านบ้านของนักฟุตบอลทีมชาติ
อ๋อ
อ๋อถ้าเกิดว่าเราได้ไปเข้าไปเห็นถึงหน้าบ้านเขาเลยเห็นบ้านเขาเลยใช่ว่าเป็นยังไง
ใช่ครับเห็นบ้านเห็นความเป็นอยู่เห็นคุณพ่ออะไรเงี้ยแต่
อ๋
อ๋อแต่แต่แต่
ไม่อยาก
อ
เจ้าตัวไม่ได้ไม่ได้ออกมาให้เห็น
ไม่ไม่ไม่เห็นครับ
เสียดายถ้าเกิดได้เจอเจ้าตัวจริงๆเนาะโอ้โหจะคงจะฟินกว่านี้นิดนึง
บ้าน คงจะดีอ่า
ต้องต้องมีถ่ายรูปครับแค่มีมีฝากซื้อน้ำแข็งไหม
อ่า
ไหมไหมไหมนะผมก็กลัวละลายเพราะมันไกล
ครับ อ๋อก็เลยแบบว่าเอออาจจะ
ก็เลยก็เลยก็เลยไม่ไม่ไม่รับปาก
อ่าจริงๆก็ก็อยู่ที่ไรเดอร์เนาะว่าเอ้ยเราจะรับไม่รับจริงๆเขา
อ๋อ ซึ่งถ้าเกิดเรารับนี่ถือว่าผิดกฎไหม
มันน่าจะสั่งในแอปนะ
อ่าก็ก็คือง่ายๆคือไม่ไม่ไม่ควรสั่งไม่ไม่ควรสั่งนอกรอบอ่า
อ๋อสั่งในแอปดีกว่าไม่ควรสั่งต่อตัวอ่าอ่าโอเค
เพราะว่ามันอาจจะเกิดกรณีถ้าเกิดว่าสินค้าเสียหายแล้วทางทางเขาไม่รับผิดชอบด้วยเราก็จะซวยไปด้วยเนาะ
อืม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 
ใช่ครับ
คือเราไม่ต้องจ่ายเงินก่อนเพื่อจะเอาของมาแล้วก็ไปให้ลูกค้าแต่ถ้าเกิดว่าทางอ่าแอปเนี่ยเขาจัดการให้หมดเรื่องเรื่อง
ใช่
การใช้จ่ายเนาะ
บริษัทรับรองค่าใช้จ่ายให้เนาะ
ใช่ ใช่เราเราต้องเตรียมเงินทอนไว้
อ่าแล้วก็เงินเนี้ยเราก็
อ๋อต้องมีเงินทอน
โอนให้ให้ทาง
ใช่ครับเมื่อ
ตอนช่วงเย็นๆนี้เหรอครับพี่ถ้าเกิดว่า
หลังจากเลิกงานก็คือโอนเงินเลย
ใช่ครับประมาณ
ปกติคือก็ต้องไปเคลียร์ที่ที่ศูนย์อย่างงี้ป่ะฮะ
อ๋อไม่ครับก็คือฝากบัญชีได้เลยครับ
ที่ไหนก็ได้เลย
ใช่ครับที่ตู้ไทยพาณิชย์ครับ
การสมัครของ Foodpanda นะครับตอนสมัครนี่ใช้วุฒิใช้อะไรยังไงไหม
เอกสารอะไรบ้างจบอะไรมาหรืออะไร
อืมเอกสารอะไร
อ่าเอกสารก็มีสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่นะครับอ่า
อย่างนี้
อ่า
เป็นเป็นสำเนาใบขับขี่ แล้วก็ อ่า ส่วนเล่มรถอันนี้ไม่ ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใช้เล่มรถ
ใช่ครับ
สมัครทางแอปได้เลย
ใช่ครับ สมัครทางแอปพลิเคชัน
แล้วถ้าเกิดไปไปศูนย์
Foodpanda ไปที่ศูนย์ดีกว่าครับ
ดีกว่าสมัครเองเนาะ
ไปที่ศูนย์ดีกว่าสมัคร
ใช่ครับ
ก็คือเราเอ่อ
ต้องต้องไปยื่นหลักฐาน
อ๋อยื่นหลักฐานอยู่แล้ว
อ๋อต้องไปยื่นหลักฐาน
ใช่ครับ
เออยังไงก็ต้องใช้เนาะ
ต้อง ต้องอายุกี่ปีขึ้นไปถึงจะสมัครได้
อ่า ถ้าผมจำไม่ผิด สิบแปด ครับแล้วเขายื่นว่า
อ๋อ
อ่า เมื่อก่อนก็จะจำกัดประมาณ สามสิบห้า เนาะ
อ๋อค่ะ
อาถ้า
อ๋อไม่เกินสามห้าเหรอครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยเขาขยายเป็น สี่สิบห้า แล้ว ถึง ถึง ห้าสิบ
อ๋อ
เลยครับตอนเนี้ย
สิบแปดถึงห้าสิบประมาณนี้สามารถขับได้
เอ่อถ้าเกิดว่าอย่างคนที่แบบไม่มีงานไม่มีอะไรเขาก็ยังสามารถหางานได้เนาะ
มีอายุ ใช่ ได้ครับ
มันก็จะมีการอบรมไหมพี่
อา มี มีการอบรมครับ
ก็ต้องนั่งนั่งอบรมมีสอบมีสอบมีอะไรไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ มีสอนเรื่องแอป เรื่องอะไรเงี้ยเรื่องดาวน์โหลดแอปเรื่องการ
อ๋อ
อะไร
ก็ไม่ยากเกินไป
ไม่ ไม่ยากครับ เราก็ดู
ถ้าเกิดกรณีว่ามีอุบัติเหตุขึ้นมามีอุปเขาเรียกว่าประกันอุบัติเหตุให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มี มีประกันครับ แต่ว่า แต่ว่าไรเดอร์ต้องเสียเองนะครับ พวกประกันตรงเนี้ย
อ๋อก็คือต้องจ่ายค่าประกันอีก
อื ม
ใช่ ใช่
มันมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่พอพอพอจะบอกได้ไหมครับ
ผมใช้ประมาณ เจ็ดร้อย นะ ต่อปี
อ๋อปีละเจ็ดร้อย
อ๋อ อ่าก็เป็นคนต่อปีก็ประมาณนี้เนาะ
อา
จะประมาณชุดที่พี่ใส่อย่างเงี้ยครับก็ทุกอย่างนี่คือเขาให้ไหมหรือว่าเราต้องซื้อต้องอะไร
อ่า อันนี้ อันนี้ต้องเป็นส่วนตัวครับคือคือใช่ครับ
อ๋อส่วนตัวเกินการซื้อ
ก็คือการซื้อนั่นแหละ
อ๋อ
อ่ามันจะมีอะไรบ้างครับพี่ที่ที่ต้องซื้อ
ก็ ก็ที่ผมเข้าใหม่นี่ก็จะมีเสื้อ เสื้อตัวนี้ครับ
อ่าอันนี้คืออ่าเสื้อแจ็คเก็ตของ Foodpanda
เสื้อเสื้อแจ็กเกตตัวนี้ ครับ ครับ เสื้อยืดนี่ สอง ตัวครับ เสื้อแจ็กเกตนี่ตัวหนึ่ง ชุดกันฝนมันมีให้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ มีชุดกันฝนด้วย
อ๋อมันชุดกันฝนด้วยอ๋อถ้าเกิดว่ามันใน
อาโอเคครับ
เผื่อเวลาฝนตก
มันอยู่ในเซ็ตเนาะ
ประมาณ สองพัน
ทั้งเป็นเซ็ตเลยฮะสองพัน
ใช่ครับ กระเป๋าใบหนึ่ง
อ๋อ
กระเป๋าใบใหญ่นะครับ
อ๋อ
ต้องใบใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
ก็คือรวมกันเลยมีเสื้อสองอันนี้แจ็คเก็ตหนึ่งแล้วก็อันนั้นหนึ่ง
อา ใช่ครับ กระเป๋าหนึ่ง
อ่า
เมื่อ เมื่อก่อนนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งออกก็หัก หักไปสัปดาห์ละ ห้าร้อย
อื
อ๋ออ่า
อาก็สี่
ม
ครั้ง ก็เดือนหนึ่ง
ก็พอดี
ก็พอดีครับ
ทุกอย่างก็จะครบเนาะ
สองพัน พอดี
อ่า
อันนี้บริษัทช่วยนะครับ แต่ในกรณีไม่มีเงินสด
ไม่มีก็ก็จะเป็นการผ่อนทางบริษัทได้เหมือนกัน
อา เนี่ยครับ
รถพี่เท่มากเลยอะพี่ทั้งรถทั้งหมวกนี่คือแบบนักซิ่งอ่ะ
เออ
อ่าเนี่ยอันนี้กระเป๋าของ Foodpanda นะครับ
อา อัน
อา
อ่ะเรามาดูว่ากระเป๋ามีอะไรบ้างอยากเห็นเหมือนกัน
นี้กระเป๋า
ข้างใน
อันนี้ครับเสื้อ เสื้อกันฝนครับ
อ่ามีเสื้อฝนให้
อ๋อก็จะมีเสื้อกันฝนให้ด้วย
เสื้อเสื้อกันฝนนะครับ เนี่ย แล้วก็มีกระเป๋าใบน้อยนี่อีกใบหนึ่ง
อ๋อ
นี่ครับ
กระเป๋าใบน้อย
อันนี้เผื่อแบบว่าเราเดินส่งเหรอครับ
อันนี้สะพายครับ
อ๋อสำหรับสะพาย
ออกสะพายตอนที่เออ
ใช่ครับ
อีกทีหนึ่ง
ก็กระเป๋าก็จะประมาณนี้มี สองช่อง
อ่าใส่สองช่องอ่าคล้ายกันเนาะ
ใช่ครับ
เก็บความร้อนเก็บความเย็นเนาะ
เออดีตรงที่มีกระเป๋านี้เพิ่มเนาะ
แล้วก็มีใบเล็กมาไว้ให้เผื่อสะพาย
ใช่ครับ
เออ
เสื้อกันฝน
ครับ
ค่ะก็ประมาณนี้
แล้วมันจะมีตัวติดอันนี้ไหมฮะพี่ตอนที่แบบว่ารับออเดอร์
ตัวติดมือถือซื้อเอง
อา ใช่ครับ ผมยัง ยังไม่ได้ติดครับ ผมจะพกไว้ในกระเป๋าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแปลแปลว่าเขาเอ่อทาง
อ๋อ
Foodpanda เขาไม่ได้มีให้เนาะ
ไม่ไม่มี
ไม่ได้มี
อ่า
ไม่มีครับ
ให้
ต้อง หมวกนี่ธรรมดาแบบหนึ่งก็จะมีให้นะครับ
อ๋อ นี่คือพี่ก็ต้องได้หมวกจริงๆแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ผมเพิ่งขึ้น batch หนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อ๋อนี่กำลังรอหมวก
อืมอันนี้สัปดาห์ที่สองถ้า
เป็นลาย Foodpanda เลย
ใช่ครับ ส่วน ไอ ดี ตัวนี้ใช้โอนเงินครับ
อ่าสำหรับคน
ครับถ้ากรณี
อ๋อ
ที่อ่า
เงินสด
ไม่สะดวกจ่ายเงินสดก็สามารถโอนตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ โอนโอนโอนได้เลย
เออสะดวกเหมือนกันนะ
สะดวกเลยอยู่กับกระเป๋าเรียบร้อยเลย
ได้ครับ ได้ ได้ทั้งสองแบบเลยครับ เพราะว่าอย่าง อย่างคนที่หยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาทำได้
เป็นพาร์ทไทม์
เป็น
อ่าก็
เป็นพาร์ตไทม์
ก็ได้
คือสมัครเป็นพาร์ทไทม์ได้ด้วยเหมือนกัน
ก็คือใช่ครับ อย่าง batch batch หกที่พูดถึง
อ๋อ
ก็คือจะเลือกได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
อ๋อเป็นวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ ได้
ครับผมเป็นพาร์ทไทม์
ใช่ครับเป็นพาร์ตไทม์ได้
แต่ถ้าเกิดทำแบบว่าเต็มตัวก็ได้เหมือนกัน
วันหนึ่งก็ แปดสิบ กิโลขึ้นนะครับ
ต้องอ๋อต้องได้แปดสิบกิโล
ต่อละวันแต่ละวัน
ใช่ครับแปดสิบ up เลยอะ
แปดสิบกิโลนี่ไปอีกจังหวัดหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ เจ็ดสิบ up แปดสิบ up เลยอะครับ จะ level ถึงจะ
อ่าอย่างคนที่ทำงานแบบว่าเต็มแบบ
up
full time อย่างเงี้ยก็คือต้องวิ่งทั้งเช้าทั้งเย็นเลยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็ถึงทำทั้งสองกะเนาะ
ใช่ครับ ต้องสู้นิดหนึ่งอะ ต้องใจสู้ครับ ฝากสั่งออร์เดอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไรเดอร์ใหม่ ๆ ด้วย ให้กำลังใจกันนะครับ อยากให้เป็นทางเลือกของอีกอาชีพหนึ่ง คือ คือรายได้เนี่ยผมก็ fix อ่า ไม่ ไม่การันตีนะครับ ก็อาจจะประมาณ สองสามร้อย up ขึ้นไปครับ
ต่อวัน
อยู่ที่ความขยันเนาะ
อา ครับ อยู่ที่ความขยันนะครับ ที่ว่าได้ ได้เป็น เยอะ ๆ นั่นก็ต้องอยู่ที่ความขยันนะครับ อา
ต้องสู้จริงๆเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคครับงั้นก็ขอบคุณพี่พันธ์มากนะครับที่วันนี้ได้อ่า
โอเค ขอบคุณค่ะ
เรียกว่า
มาให้ข้อมูลกับเรา
ให้ข้อมูลกับเราโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับสวัสดี
ครับ โอ้เสียงอะไรนี่
<chuckles>
พี่มันจะระเบิดไปดิพี่
เขาเรียกว่าอะไร
<laughs>
ลูกค้าเข้าเหรอคะ
อันนี้ก็คือผมกดทักไปแล้ว
อ่า
อันนี้ก็คือ
อ๋อ
อ่าดูนิดหนึ่งก็ได้เนาะ
อัน อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้คือการเสียงรับออร์เดอร์ครับ
อ่าโอเคที่กดรับเนาะ
ใช่ครับ
โอเคของนี่
ถ้าติ๊ด ๆ มานี่คือมีออร์เดอร์เข้า
เมื่อกี้เสียงคือเสียงตึ๊ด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 คือออเดอร์เข้าแล้ว
ใช่ครับ
ต้องรีบกดให้ทันหรือว่ายังไง
ใช่ครับ ไม่ ไม่ครับ ไม่ซีเรียส คือ คือ
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ก็มีคนอื่นรับ
ใช่ครับ เราไม่
แต่มันเหมือนจะระเบิดเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่ามันอยู่ที่ว่าใครกดได้กดดีไหมฮะ
ไม่ ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อไม่เกี่ยวเหรอ
มันอยู่ที่ level นั่นแหละครับ
อ๋อเลเวลเลเวลก่อนแต่ถ้าเกิด
อ๋อ
ใช่
ว่า
ถ้าสมมุติว่ามันออร์เดอร์เข้าเราแล้วเราไม่ได้กดล่ะ คนอื่นก็กดได้
ได้ครับได้
อ๋อ
อันนี้รับแล้วครับแต่ว่ามันจะมีคำว่าไปรับ
อ่าโอเค
ไปรับมาแล้ว ไปรับมาแล้วนี่คือ
อ๋อก็คือไปรับนู่นแล้ว
คือ เรา เราต้องได้
อ๋อต้องไปรับสินค้าก่อนแล้วถึงจะรู้หมุดลูกค้า
ใช่ครับต้อง ได้ ใช่ครับ จะบอกแค่ชื่อ
โอเคอันนี้ตอนรับออเดอร์นะฮะ
เนี่ย ใช่ครับ อันนี้ชื่อ อันนี้ร้าน อันนี้ที่อยู่ร้าน
อ่าโอเค
ครับ ครับผม
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพไรเดอร์ขับ Foodpanda นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับวัยรุ่นสร้างตัว อี พี ที่ ห้า ในครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ